ทำไมคนรุ่นใหม่เลือกที่จะอยู่บ้านเฉยๆ โดยเฉพาะยิ่งเพศชาย มันเป็นคำใหม่ในสังคมยุคปัจจุบันครับ คือคำว่า NEET N E E T แต่ละตัวมีตัวย่อของมันครับ ก็คือ not in employment education or training ก็คือไม่ทำอะไรเลยครับ ไม่เรียนหนังสือ ไม่ทำงาน ไม่เข้าไปฝึกทักษะต่างๆ เพื่อที่จะไปทำงานต่อไปนะครับ ก็คืออยู่บ้านเฉยๆนั่นเอง แล้วก็เป็นแนวโน้มของกลุ่มคนรุ่นใหม่ หมายถึงคนที่เรียกว่ากลุ่ม Generation Z คือคนที่เกิดตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันสิบสอง นะครับ คนกลุ่มนี้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยส่วนหนึ่งครับ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่า High School ซึ่งในต่างประเทศเขาถือว่าเข้าสู่ตลาดงานได้แล้ว กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ จบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีคนกลุ่มใหญ่ๆทีเดียวเลือกที่จะไม่ทำงานครับ ผมใช้คำว่าเลือกที่จะไม่ทำงานไม่ใช่ตกงานนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยตลาดงานยังเปิดกว้างมาก เพราะมันมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Great Resignation ก็คือการลาออกครั้งใหญ่หลังจากโควิดเป็นต้นมา คนที่เคยทำงานอยู่อาจจะไม่แฮปปี้กับการต้องกลับไปทำงานอีกครั้งหนึ่ง หรือเห็นความไม่มั่นคงในการทำงาน หรือระหว่างที่โควิดเขาอาจจะไปทำงานอื่นจนหลังโควิดเรียกกลับมาทำงานเดิมอีกครั้ง เขาไม่กลับมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตลาดงานยังค่อนข้างกว้างอยู่ แต่คนกลุ่มนี้ซึ่งเป็นคนจบใหม่เนี่ยนะครับ เลือกที่จะไม่ทำงาน ตัดเอากลุ่ม Gen Z ที่ยังไม่จบ High School นะครับ ถือว่ายังไม่เข้าสู่ตลาดงานเนี่ย ตัวเลขมันค่อนข้างสูงครับ ที่ประเทศอเมริกากลุ่ม Gen Z ที่อยู่ในวัยทำงานได้แล้วจบการศึกษาระดับ High School ขึ้นมาแล้วเนี่ย มีถึง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เข้าสู่ตลาดงานครับ ที่ประเทศอังกฤษครับ มีกลุ่ม Gen Z ที่เลือกที่จะไม่ทำงานเนี่ยถึง สาม ล้านคนทีเดียว แล้วตัวเลขยังเจาะลึกลงไปแยกรายเพศอีกครับ กลับพบว่ากลุ่ม Gen Z เพศชายครับ เลือกที่จะไม่ทำงานมากกว่าเพศหญิงมากๆทีเดียว Fortune ดอท คอม นะครับ ได้รายงานว่าผู้ชายอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือว่า หนึ่งในห้า ตกงาน และไม่ใช่ตกงานเฉยๆนะครับ ไม่กระตือรือร้นที่จะหางานทำด้วย ซึ่งสวนทางกับกลุ่ม Gen Z เพศหญิงที่จบปริญญาตรีครับ เขามุ่งมั่นที่จะหางานและเข้าสู่ตลาดงาน คือได้ตำแหน่งงานมากกว่าผู้ชายมากๆทีเดียว แต่ว่าตลาดงานตึงตัวหรือไม่มีตำแหน่งงานจริงหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะที่ผมบอกไปแล้วว่าณปัจจุบันอยู่ในช่วงที่เรียกว่า Great Resignation คนลาออกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเขาต้องรับคนเข้าไปแล้วก็ค่าตอบแทน หรือว่าค่าจ้างก็ค่อนข้างดีในยุคปัจจุบัน Fortune เขาก็ไปสืบค้นแล้วก็สอบถามพวก ซี อี โอ หรือว่าผู้บริหารที่เป็นบริษัทรับสมัครงานบริษัท Headhunter รับสมัครงานให้ตัวบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายนะครับ ผลการสัมภาษณ์เนี่ยเขาพบว่าเพศหญิงมีความคาดหวังกับการได้งาน ตำแหน่งงาน ผลตอบแทน โอกาสก้าวหน้าในการทำงานเนี่ยยืดหยุ่นกว่าผู้ชายเยอะๆครับ ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยคาดหวังว่าตัวเองจะได้รับข้อเสนอเงินเดือนที่ดี ตำแหน่งงาน สถานภาพ หน้าตาที่ดี โอกาสในการก้าวหน้าในการทำงานที่ดีตั้งแต่การสมัครงานครั้งแรกเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างเพศชายกับเพศหญิงในการที่จะเข้าไปทำงานเนี่ยผู้หญิงบอกว่ายังไม่ต้องมีตำแหน่งงานที่ดีก็ได้ในจุดเริ่มต้น เดี๋ยวค่อยๆไปขยับ ในภายภาคหน้าเอา ยอมรับงานพาร์ทไทม์ ยอมรับงานที่ต่ำกว่าวุฒิที่จบมาได้มากกว่าผู้ชายค่อนข้างมาก ในขณะที่ผู้ชายบอกว่าสมัครงานตูมเดียวเนี่ย ฉันมี career path หรือว่าโอกาสในการก้าวหน้าที่ดี มีตำแหน่งงานที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี วัฒนธรรมองค์กรที่ทุกอย่างต้อง perfect หมดครับ สำหรับผู้ชายจึงจะยอมทำงานนั้น วิธีคิดของผู้หญิงที่จะสมัครงานเนี่ยครับ เขาบอกว่าสมัครแล้วมี job offer อะไรต่างๆตอบกลับมาเนี่ย เขาจะเลือกอันที่ดีที่สุด แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้เข้าไปพัฒนาทักษะ สร้างเครือข่าย สร้างความรู้จัก สร้างข้อต่อต่างๆ แล้วค่อยก้าวหน้าต่อไปในอนาคต ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยไปสมัครงานแล้วได้ offer อะไรกลับมาเนี่ย ถ้าไม่ตรงกับที่ตัวเองต้องการไม่เอาเลยครับ ไม่ยอมไปเริ่มต้นไต่เต้า ไม่ยอมไปเริ่มต้นทำงานลำบากก่อน แล้วค่อยไปสู่จุดที่ตัวเองต้องการในภายภาคหน้า อีกปัจจัยหนึ่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญแต่ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเลือกงานของผู้ชายกับผู้หญิงที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ปัจจัยนี้ก็คือว่าตลาดงานสำหรับเพศชายไม่ได้ดีกว่าเพศหญิงอย่างมีนัยสำคัญอีกต่อไปแล้ว ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สองปีแล้วก็ย้อนกลับหลังไปอีกนะครับ ค่าตอบแทนของบัณฑิตจบใหม่ที่เข้าไปทำงานในแต่ละสาขาเนี่ยของเพศชายสูงกว่าเพศหญิงค่อนข้างมาก เรียกว่า top ยี่สิบ ของบัณฑิตจบใหม่ที่เข้าไปทำงานของทุกสาขาเนี่ยนะครับ ล้วนแต่เป็นเพศชายทั้งนั้น แต่ตอนนี้กลับไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมางานที่รับผู้ชายเป็นหลักโดยเฉพาะยิ่งงานทางด้านเทคโนโลยี งานทางด้านการเงินเนี่ยเจอการ lay off ครั้งใหญ่ในช่วงโควิดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นงานเหล่านี้ที่เคยจ่ายดีๆให้กับเพศชายเนี่ยก็หายไป แล้วก็เปิดรับเพศหญิงเพิ่มมากขึ้นในอัตราการจ้างงานและในอัตราของเงินเดือนที่สูงทัดเทียมกับผู้ชายแล้ว ทั้งสองปัจจัยที่เล่าให้ฟังนะครับ ผู้ชายเลือกที่จะทำงานแบบที่ตัวเองต้องการตั้งความหวังไว้สูงมากกับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือตลาดงานของผู้ชายไม่ได้รับค่าตอบแทนสูงมากอย่างเดิมอีกต่อไปแล้วเนี่ยมันทำให้ผู้ชายจำนวนมากทีเดียวถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเลือกที่จะไม่ทำงานถ้าไม่ได้งานที่ตัวเองต้องการและไม่ได้ค่าตอบแทนที่ตัวเองต้องการ ผลการสัมภาษณ์ผู้บริหารของฝ่ายบุคคลทั้งหลายเนี่ยก็ได้ความเห็นตรงกันครับว่ากลุ่มผู้ชาย Gen Z เนี่ยคาดหวังสูงเกินไปกับสถานการณ์การจ้างงานในยุคปัจจุบัน ผู้ชายเนี่ยคาดหวังตำแหน่งงานในฝัน ฉันจะต้องได้ตำแหน่งงานอยู่บนนามบัตรที่เอาไปเชิดหน้าชูตาได้ อยู่ในบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีโอกาสก้าวหน้าในการทำงานมากๆมีวัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของตัวเอง มีรูปแบบเวลาในการทำงานวิถีในการทำงานที่สอดคล้องกับความต้องการของตัวเองทุกอย่าง มีค่าตอบแทนที่สูง มีโอกาสก้าวหน้ามากๆเนี่ย มันไม่มีอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าการจ้างงานในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาต้องการให้พนักงานใหม่ของเขาก้าวไปกับองค์กรแบบ step by step ค่อยๆเริ่มแล้วถ้าคุณไปต่อได้ คุณก็ไปต่อ หรือว่าคุณไปต่อได้ในช่องทางที่หลากหลายช่องทางขององค์กรที่เขามี ไม่ได้มี career path ที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นหรอก เพราะว่าผู้ว่าจ้างเองก็ไม่รู้หรอกครับว่าในอนาคตคุณจะเป็นยังไงกับการเผชิญหน้ากับทักษะหรือว่าภาระในการทำงานที่ค่อยๆขยับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผลตัวนี้มันผลักดันให้ผู้ชายโดยวิธีคิดของเขาที่บอกว่าฉันต้องได้แบบนี้ฉันต้องได้งานที่ฉันต้องการจริงๆไม่งั้นฉันไม่ทำเนี่ยก็เลยมีผู้ชายจำนวนมากครับที่อยู่เฉยๆครับไม่เข้าสู่ตลาดงานดีกว่า ในขณะที่กลุ่มเพศหญิง Gen Z คิดแตกต่างกันเลยครับเขายอมทำงานที่อาจจะต่ำกว่าคุณวุฒิของเขาที่จบมาเป็น best offer ที่เขาได้ณเวลานั้นมาเรียนรู้ด้วยกันระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างว่าจะไปต่อด้วยกันได้ไหมค่อยๆขยับกันไปเรื่อยๆค่อยๆเติบโตไปด้วยกันมีทักษะเพิ่มขึ้นมี connection เพิ่มขึ้นไปด้วยกันซึ่งอันนี้ตรงกับความต้องการของนายจ้างและสถานการณ์ของตลาดงานในยุคปัจจุบัน ก็เห็นภาพครับผู้ชายเอาแล้วนะครับกับความคิดแบบเดิมโดยเฉพาะยิ่งแม้ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่ Gen Z ก็ตามที วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ